สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันอังคารที่ 8 เมษายน 2568 นะคะทีเด็ดสวนบอลนอกที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ 2 คู่นะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ค่ะอิงดาวนะก็ขอฝากสมาชิก FC นะคะนี่เลยเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะอิงดาวก็ไม่ได้มาจัดทีเด็ดให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกเนื่องจากติดธุระก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยยังไงวันนี้คัดเน้นๆเต็งๆให้อย่างแน่นอน2คู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ก็เป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษทั้ง2คู่กันเลยทีเดียวคู่แรกนะเป็นคู่ระหว่างบริสตอลซิตี้พบกับทางด้านเวสต์บรอมวิชนะคู่นี้นะคะเตะกันในเวลา 01:45 ตามเวลาของบ้านเราคู่ที่2เป็นคู่ระหว่างวัตฟอร์ด พบกับทางด้านฮัลซิตี้คู่นี้ก็เตะกันในเวลา 01:45 ของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างบริสตอลซิตี้ค่ะอยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมวิชนะที่อยู่ในอันดับที่ 8 ของตาราง เกมนี้เตะกันที่สนามเอสตันเกรดสเตเดียมนะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา 5 นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัด เสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 3 นัดด้วยกันค่ะนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ 22 เดือน 12 ปี 2024 ก็เป็นทางด้านเวสต์บรอมวิชนะที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ที่2-0ค่ะส่วนฟอร์มนะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดก็ถือว่าค่อนข้างจะทำผลงานดูดีแหละ เพราะว่าเกมในบ้านของเขานั้นนะเป็นการชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 ยังไม่แพ้ใครเลยค่ะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างนะคะนี่เลยค่ะเวสต์บรอมวิชนะผลงานโดยภาพรวมกับเกมนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดทำผลงานได้ไม่ดีเลยเพราะว่ายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเป็นการเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดพ่ายท่าให้กับทางด้านนะคะนอริชซิตี้มาที่1-0แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมวิชนะพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างบริสตอลซิตี้ก็มาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างบริสตอลซิตี้ค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคานะคะมาต่อที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่ง-5ของทั้งสองเรทราคากันเลยทีเดียวค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เด็ดสุดนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างบริสตอลซิตี้เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.47 ถ้าเราจะใช้นะคะ เทคนิคของด้านที่เด็ดส่วนนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำน่าจะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.23 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างนี่ค่ะที่จะขยับไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.47 แบบนี้ โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านนะคะ อย่างบริสตอลซิตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ายังค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะอย่างเวสต์บรอมวิชนะคะเรทราคาน้ำน่าจะมีเปิดมา ที่เรทราคา 2.83 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคานะคะของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.00 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะขยับไหลลงมาที่เรทราคา 2.83 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนเวสต์บรอมวิชจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 3.10 ค่ะ ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.12 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะขยับไหลลงมา 2 ตังค์ที่เรทราคา 3.10 แบบนี้ โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้มีความเป็นไปได้แต่ยังไงแล้วก่อนเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลย ก็อย่างที่บอกไว้ค่ะว่าถ้าสมาชิก FC ท่านใดสนใจอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ช่องนี้ของอิงดาวแล้ว สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้ในกลุ่ม VIP นะ นอกจากจะมีอิงดาวแล้วก็ยังมีเราระดับเซียนนะคะชั้นนำแนวหน้าของประเทศไทยอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับอิงดาวด้วยรับรองได้เลยค่ะว่ามีแต่ได้มากกว่าเสียอย่างแน่นอนถ้าสนใจกันจริงๆ ก็สามารถทักมาที่ไลน์ส่วนตัวอิงดาว @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยค่ะสำหรับคู่แรกนะคะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำแล้วที่ค่อนข้างเปิดมาจ่ายน้ำล้นทั้งสองเรทราคากันเลยอย่างนี้ ยังไงเกมนี้อิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมวิชเลยละกันค่ะเดี๋ยวเรานะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 2 กันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่2นะคะที่วันนี้ค่ะอิงดาวนะหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ก็เป็นคู่ระหว่างนะคะวัตฟอร์ดพบกับทางด้านฮัลซิตี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะ อย่างวัตฟอร์ดค่ะ อยู่ในอันดับที่ 10 ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างฮัลซิตี้ที่อยู่ในอันดับที่ 19 ของตาราง เกมนี้เตะกันที่สนามวิคารัสโรสนะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา 5 นัดล่าสุด เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป 1 เสมอ 3 และก็แพ้ไป 1 นัดล่าสุดเจอกันมาเมื่อวันที่ 12 เดือน 12 ปี 2024 ก็เป็นการนะคะจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่ 1-1 กันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดของนั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนอยู่เพราะว่าเกมในบ้านชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอกับทางด้านพีมัดมาที่0-0แล้วก็ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างฮัลซิตี้ค่ะ ผลงานนะคะโดยภาพรวมกับเกมนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดก็ถือว่าค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนเหมือนกันกับทางด้านเจ้าบ้านเลยเพราะว่า 5 นัดหลังสุดนะเป็นการชนะไป2เสมอไป2แต่แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะกับทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์มาได้ที่1-0แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนนะอย่างฮันซิตี้นะพวกเขามาในระบบ 4-3-3 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างวัตฟอร์ดค่ะเขามาในระบบ 4-2-3-1 เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ขอทดสอบทีมนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้เขาก็เปิดมาให้นะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างวัตฟอร์ดนะคะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อนะทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่ง-5ค่ะถ้าเราจะใช้นะเทคนิคของด้านที่เรทสวนนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านวัตฟอร์ดเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.36 นะถ้าเราจะใช้นะคะเทคนิคของด้านที่เรทสวนนอกนะในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำ จะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.25 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะขยับไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.36 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ายังค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างฮันซิตี้ค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 2.95 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เด็ดส่วนนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่นะคะที่เรทราคา 2.97 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างนะที่จะขยับนะคะไหลลงมาที่เรทราคา 2.95 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างฮันซิตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอณตอนนี้เปิดมานะทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เรทราคา 2.12 แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอบอกได้เลยว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงกันเลยทีเดียวเพราะว่าเรทราคาน้ำค่อนข้างที่จะขยับไหลเท่ากันพอดีเปี้ยแบบนี้ยังไงเกมนี้ต้องออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลกันแน่ที่มีโอกาสที่ชนะเสมอแล้วก็แพ้ถ้าในเมื่อมันจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลยังไงอีดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างฮันซิตี้เลยละกันค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่า สองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องนะคะที่เด็ดสวนบอลนอก V1 อิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องที่เด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันอังคารที่ 8 เมษายน 2568 ค่ะคู่แรกนะอิงดาวขอเลือกเชียร์นะคะไปที่ทางด้านทีมเยือนนะอย่างเวสต์บรอมวิชนะคะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็ติดไปนมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยคู่ที่2อิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างฮันซิตี้ค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็ติดไปนมที่เรทราคาเสมอเช่นเดียวกันกับคู่แรกกันเลยทีเดียวแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องนะคะที่เด็ดสวนบอลนอก V1 ช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวนะก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ไว้อีกนิดหนึ่งค่ะนี่เลยนะคะฝากเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ไปเพียง 1 แนวทาง 1 การตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซึ่งเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมาเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก FC ท่านใดที่สนใจอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ของอิงดาวแล้วสามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องฟุตบอลมีการส่วนตัวกับอิงดาวได้แค่เพียงทักไลน์ส่วนตัวมาหาอิงดาวได้ที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ